สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูภัทราสาวิสิทธิ์จากโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา วันนี้คุณครูก็จะมานำเสนอสื่อการสอนเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา วิชาภาษาไทย เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
เมียวเมียวออกเดินทางท่องโลกใบใหญ่ อยากจะน่ารักเหมือนเมียวเรียกก็มาไม่บนเดียวเดียวจะมีใครสนใจแมวขี้เหงา
ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับสระในภาษาไทยกันก่อนนะคะ
จะมีใครเอาไปเลี้ยงดูหน้าแมวก็ดูมูทูแต่ดู
สระอะเหมือนลูกน้ำสระอาเหมือนไม้ตะขอสระอิไม่มีขีด
ยัง ไง ก็ ไม่
สระอีมีหนึ่งขีด
เบื่อแค่อยากมีคนที่ข้างกายไม่มีวันจะ
สระอึ มีวงกลมสระอือมีสองขีด
ทำร้ายให้ใคร
สระอุ
ต้องเสียใจ
มีขาเดียว สระอูมีสองขา
ก็แค่เด็กเมียวเมียวสักแป๊บเดียวก็เด
เอกับอะ
ิ
อ่านว่าเอะ
นมาชอบให้คนเรียกมาหาเป็นพวกแมวเหงาใจ
สระเอ แอกับอะ อ่านว่าแอะ สระ
อยากเป็นเจ้าเมียวเมียวที่ชอบขอเกียร์ใครใคร
แอ โอกับอะ อ่านว่าโอ สระโอ
ลูบใต้คอก็เพลินใจเป็นแค่นี้พอ
เออาอะ อ่านว่าอ สระอ เอออะ
ถ้าได้เป็นแมวมุ้งมิ้งจะได้ใส่กระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง
อ่านว่าเออ เอกับอ อ่านว่าเออ
วิ่งไล่ตามผีเสื้อตัวใหญ่
เออียอ อะ อ่านว่าเอีย เออียอ
หากได้เป็นแมวสนใสน่าจะมีผู้คนมาหลงไหลแต่จะมีใคร
อ่านว่าเอีย เออือ อะ อ่านว่าเอือ เออืออ
สนใจแมวอย่างเรา
อ่านว่าเอือ อะวออะ
จะมีใครเอาไปเลี้ยงดูหน้าแมวก็ดู
อ่านว่าอัว อะกับวอ อ่านว่าอัว
มูถูแต่ดู
วงกลมสระอาอ่านว่าอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายเอกับอาอ่านว่าเอา
ยัง ไง ก็ไม่ เบื่อแค่อยากมีคนที่ข้างกายไม่มีวันจะ ทำร้ายให้ใคร
รอรึ รอรือ
ต้องเสียใจ
ลึ
ก็แค่เด็กเมียวเมียว
ลือ ต่อไป
เดียวก็เดินมาชอบให้คนเรียกมาหาเป็นพวกแมวเหงาใจ
เรามาฝึกอ่านสระอา มีพยัญชนะต้นกันนะคะ กออากา
อยากเป็นเจ้าเมียวเมียวที่ชอบขอแค่ใครใคร
มออามากามา ทออาทา ยออายา
ลูบใต้คอก็เพลินใจเป็นแค่นี้พอ
ทายา มออามา หออาหา มาหา ฝออาฝากออากา
สี่ขาเดินมาตากลมบ้องแบวหน้าตาก็หวาดเหมียวมาหาคนเอาใจชอบทำมาเป็นคอเคลียร์นวลเนียนางไงท้องอ่อนเพลียมาถูถูไถไถ
ฝากา ยออายาชออาชา ยาชา หออาหาตออาตา
แค่อยากเป็นเจ้าแมวเหมียวแสนสนที่ทำให้ผู้คนนั้นเข้ามาหลงไหลมะเหมียวสุดแสนจะ
หาตา ขออาขากออากา ขากา
happy ชีวิตมันดีดีไม่ไทยมนุษย์มาเอาใจ
ตออาตามออามาตามา ลออาลา มออามา ลามา คออาคา ถออาถา คาถา อ่านง่ายๆ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ แบบฝึกอ่านสระอา มีรูปภาพค่ะ กออากา
จะมีใครเอาไปเลี้ยงดูหน้าแมวก็ดูมูทูแต่ดู
มออามากามา ขออาขา กออากาขากา
ยังไงก็
ง่ายใช่ไหมคะ
ไม่ เบื่
รูปภาพต่อไปค่ะ คออาคา ขออาขา คาขา ชออาชา ยออายา ชายา ดออาดา รออารา ดารา เป็นไงคะ แบบฝึกอ่านสระอาไม่มีตัวสะกด ง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านสระอาเมื่อมีตัวสะกดกันนะคะ ปออากอปาก อ่านว่า ปออากอปาก รออากอราก อ่านว่า รออากอราก ขออาวอขาว อ่านว่า ขออาวอขาว หออางอหาง อ่านว่า หออางอหาง ไม่ยากเลยนะคะ เราแค่ดูตัวสะกดข้างหลังว่าเป็นพยัญชนะอะไร ออกเสียงให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการอ่านสระอาสองพยางค์เมื่อมีตัวสะกดค่ะ จออานอจาน ชออามอชาม จานชาม งออามองาม ตออาตา งามตา สออามอสาม ขออาขา สามขา ดออัวงอดวง ตออาตา ดวงตา เด็กๆมาช่วยคุณครูเติมคำสระอาในรูปภาพกันก่อนนะคะ รูปภาพแรก สี่เหลี่ยมผืนผ้า ออกเสียงสะกดค่ะ ขออาวอขาว รูปภาพต่อไปล่ะคะ ปออากอปาก ปอปาสระอากอไก่ อ่านว่าปาก ดออาวอดาว ดอเด็กสระอาวอแหวน อ่านว่าดาว สออามอสาม สอเสือสระอามอม้า อ่านว่าสาม ง่ายใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมลองฝึกหัดทำกันนะคะ
ก็มาไม่บนเดียวเดียวบนเดียวเดียวเดียวจะมีใครสนใจแมวที่เหงา จะมีใครเอาไปเลี้ยงดูหน้าแมวก็ดู
ต่อไปเป็นแบบฝึกอ่านสระอือไม่มีตัวสะกดนะคะ สระอือจะอยู่บนพยัญชนะ
ไม่มีวัน
ขออือถือ ซออือซือไม่โทซื้อ ดออือดือไม่โทดื้อ อีกรอบนึงค่ะ ขออือถือ ซออือซือไม่โทซื้อ ดออือดือไม่โทดื้อ
แมวเหงาใจ
อ่านง่ายไหมคะ
เป็นเจ้าเมียวที่
เวลาใกล้หมดลงแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกฝนการอ่านสระอา สระอู กันนะคะ ฝึกฝนอ่านวันละนิดวันละหน่อย เด็กๆจะได้รับความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นค่ะ การอ่านภาษาไทยง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทำมาเป็นคอ